สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพอดำมากับน้องอุ่นสองคนครับมื้อนี้น้องวายกับบ่อยู่น้องกันกับบ่อยู่เมนูขายของครับได้เป็นเมนูต้มเปื่อยพี่น้องเอ้ยต้มไส้ครับเป็นต้มไส้งัวครับอันนี้ก็แจ่วบีสดเนาะพี่น้องเนาะแจ่วขมครับแจ่วขมล้ำนี่หัวทางหน้านี่
อืม อืม
พอดำจองเด้อน้ำนัวทางหน้านี่ครับมันสินัวเด้พี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับมื้อนี้ต้มไส้เปื่อยแล้วก็มีเนื้อเปื่อยแน่เครื่องในงัวครับรวมกันหลายอย่าง
เหรอ
ใส่ติ๊บข้าวน้อยๆครับแต่ข้าวเต็มติ๊บมื้อนี้
อืม
คือสิกินก่อนแล้ว
พอได้
มาเด้อพี่น้องเด้อลงมือเลยครับเฮาอืมทางร้านน้ำจิ้มเรียบร้อยอืม
นุ่มเนาะ
อืมอืมเมืองทั้งเปื่อยเปื่อยคักแจ่วก็ขมลำ
เราต้องต้มจักชั่วโมงจนกว่ามันสิเปื่อยเหรอ
ฮ้วยพอดำต้มแต่เช้าฮอดเที่ยง
อืม
อืมถ้าแม่นว่าอากาศหนาวๆนี่โอ้ยมันเป็นไข้ครับอืมอืมสูตรต้มฝีมือเองครับต้มเองแซ่บเองอืม
แซ่บอยู่บ่พ่อดำ
แซ่บต้มใส่น้ำเพียครับอืมใส่ไง
อืม
อืมมีปอดพร้อม อืม ปอดงัวครับ ใส่กับบรรยากาศเช้าๆมื้อนี้
มื้อนี้มายามเช้าเนาะ
แม่น อืม ขมลำ
อืม ไส้
อืม เอ็นเปื่อย เอาบ่ อืม เปื่อยดึบๆเลย ขนาดอุ่นยังยังเป็นไข้เนาะ <laughs> มันต้องกินยามแดดๆพอลำว่า
อื้อฮือ
เบิ่งสอนใส่ก่อน
ป๊า
ใส่อ่อน
ด ช่วงนี้ยามหนาวเนาะ
อืม
เริ่มลมแล้ว
หัวลมก็ออก แต่ว่าบ่แดดเด้อมื้อนี้ แล้วก็บ่ลม คือฝนสิตกรินนี่แหละ อืม คำเปื่อยแซ่บเบิดครับ เป็นเอ็นอ่อนนะนี่ คำเปื่อย
อืม
มันสิดึงๆเลย อืม แบบละลาย
อันนี้คือหยัง
อันนี้ พอดำก็บ่จักชื่อมันที่มันเป็นแผ่นหนาๆนะ
แผ่นหนา
คล้ายๆอัน ลูกยางโรงสี เคยเห็นบ่ลูกยางโรงสี คันต้มบ่เปื่อยนี่ทั้งเหนียวบ่ได้เว้า พอดำต้มเปื่อยครับ
อืม
อืม
พ่อลองชิมเบิ่งบ่แซ่บเดะ
อืมมันเปื่อย แซ่บอยู่ อืม กวาดมาทางโน้น กินพวกเนื้อนะครับมันจะอิ่ม อยู่ท้องนำ คือเรากินปลาได้ทั้งหมดเลย ถ้าเรากินปลานี่กินหลายก็บ่อยากอิ่มครับ
แต่กินปลามีประโยชน์กว่าเนื้อเดะพ่อดำ
แม่นบ่
กินเนื้อมันให้ความอบอุ่นต่อร่างกาย
อืม มันบ่เข้า อืม ต้มหม้อใหญ่เลยแหล้วมื้อนี้ อืม สวยให้พี่น้องเขาเบิ่ง เครื่องในรวม รวมไส้ รวมปอด ปิดเนาะติบข้าวนี่เนาะ <coughs> หมอลำมา เอ้า อิ่มพอดีเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้พอดีว่าแต่เย็นเบิ่งนี่อยากเป็นไข้แล้วครับเนาะมันมันเด้ครับเพราะว่าทางไส้มันนี่มันกว่าหมู่เลยพ่อดำว่า
แม่นจ้ะ
แซ่บๆแบบนี้ครับฝากพี่น้องเรากดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อต้มต้มเนื้อเปื่อย ต้มไส้ต้มเครื่องในรวมเปื่อยๆครับมื้อนี้มาฝากตอนพี่น้อง แจ่วขมแจ่วบีสด สำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเรา
เอ้ยอย่าฟ้าว
มีอีก
ฝากช่องนำเด้อจ้า
ช่องวิช้าง
เป็นช่องของน้องวุ้น เอื้อยวาย บางเทื่อก็มีน้องระเบ้อไปนำเด้อจ้า
อืม
ชื่อช่องว่าฮักนก ชาแนล ชาแนล เด้อจ้า
โอ้เดี๋ยวนี้พ่อดำเข้าไปเบิ่งครับผู้ติดตามเพิ่นขึ้นฮอด สามหมื่น แล้วครับเนาะบ่ธรรมดาเอ้าขอบบุญขอบคุณครับบ่ว่าสิเข้ามากดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจอีกเทื่อหนึ่งครับบางคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายเนาะว่ามื้อนี้กินนั่นกินนี่เพิ่นก็ บอกเนาะเฮาก็พยายามครับซื้อมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง หรือว่าพี่น้องอยากเบิ่งหยังครับใต้คอมเมนต์พ่อดำเข้ามาเด้อครับเด้อหรือว่าพี่น้องอยากได้พวกส้มปลาจ่อมนั่นนี่เนาะแคบหมูหมูยอพวกนี้ครับกระเทียมโทนทางช่องฮักนก ชาแนล เฮาก็มีครับเอามาฝากพี่ตอนน้องเฮาจัดส่งทั่วประเทศครับมีรถตู้เย็นเนาะบางหนึ่งนี่เฮ็ดออกครับพี่น้องเพิ่นอยากกินเฮ็ดพ่อดำก็ ซื้อมาแล้วก็เอาไปส่งให้เพิ่นครับส่งและทางกรุงเทพพุ่นได้
โอ้ย พี่น้องทางกรุงเทพ
แม่น ทางกรุงเทพเพิ่นซื้อดีเพิ่นว่าเพราะว่าอัน
อุดหนุนหลายเดะ
มีแต่คนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะไปอยู่ไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยเก็บเงินได้มาหลายๆครับจักหน่อยก็ส่งมาให้พี่น้องทางบ้านเกี่ยวข้าวนี่ครับ เขาผมกำลังอั่นยิงแควเพิ่นว่าผมกำลังออกครับม่านกลมใหญ่เลย เดี๋ยวก็กลม เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ